สวัสดีครับตอนนี้ถึงตอนที่ 3 แล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ของชมรม ChalokeDotCom ของเรานะครับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 ตอนที่ 2 นะฮะสามารถกดลิงก์ไปดูได้ การทำงานของ Wallet นะฮะหลายๆคนพอเริ่มเปิด Bitcoin ขึ้นมาเริ่มที่จะเข้ามาลงทุนหรือจะมาซื้อ Bitcoin เก็บไว้ก็จะต้องมี Wallet เป็นของตัวเอง Wallet หรือกระเป๋าสตางค์เนี่ยแต่ Wallet เนี่ยมันทำงานยังไง ผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจว่าอะไรทำงานยังไง เราจะเกิดความมั่นใจและเชื่อใจในสิ่งนั้นเหมือนเดิมนะฮะผมกับครูต้นเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการทำงานของ Wallet เบื้องลึกเบื้องหลังของมันว่าจริงๆแล้ว Wallet มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ผ่านมา 3 อาทิตย์แล้วกับ Bitcoin นะครับผมยังใส่ชุดเดิมอยู่ คราวที่แล้วเราบอกว่าอะไรนะเราสามารถโอนเงินได้แล้ว ผมเอาเงินเข้ามาใน wallet ผมได้แล้วนี่ผมเปิด wallet มาในมือถือ ผมได้เงินจากพี่ต้นเข้ามาในนี้แล้ว ตรงนี้หลายคนจะพอเริ่มเข้ามาปุ๊บจะงงนะฮะเดี๋ยวยังไงพี่ต้นลองอธิบายตรงนี้นิดนึง
โอเค Bitcoin นะเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่ามันกันไม่ได้นะคือเลยทำให้แบบผิดกฎหมายไม่ได้ มันไม่ใช่อย่าถือว่ามันเป็นเงินหรือเป็นอะไร มันคือคณิตศาสตร์ คุณห้ามคณิตศาสตร์ได้ไหม มันห้ามไม่ได้ คุณจะห้ามคนบวกลบคูณหารเลข มันห้ามไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วนะ address Bitcoin ทุกอันใน in existence ภาษาไทยว่าอะไร คือ
ที่มีอยู่อ่ะมัน
ที่มีอยู่นะ ทุก address นะ มันมีอยู่แล้ว เราไม่ได้สร้างหรือเปิดบัญชีนั้น ทุกบัญชีอ่ะที่สามารถคำนวณขึ้นมาได้อ่ะมันมีอยู่แล้วมันเป็นที่หนึ่ง จุดหนึ่ง ในการคำนวณอันยาวเหยียด วิธีที่เราคุมมันได้หรือใช้มันได้อะคือการที่เรามี private key ที่คู่กับ wallet address นั้นๆ สมมติว่าเราสร้าง private key
อืม
และเราคำนวณจาก private key ไปสู่ public key อันนั้นนี่เป็นเรื่องง่าย คือเรา ตั้งโจทย์คือเริ่มจากเราสร้างกุญแจก่อน นะ และจากที่เรามีกุญแจเราสร้างกุญแจตามใจเราอย่างไงก็ได้ แล้วก็จากนั้นเราคำนวณว่าไอ้ลูกกุญแจ เราคำนวณลูกกุญแจจากตัวกุญแจมันง่าย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีที่แบบเรียกว่าเปิดบัญชี แต่จริง ๆ แล้วไอ้รูปร่างทุกรูปร่างที่เป็นไปได้
คือที่เรียกว่าเปิดบัญชีเปิดบัญชีมันไม่ใช่เปิดบัญชีขึ้นมาใหม่
มันมีอยู่แล้ว ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันคือการแค่เลือกกุญแจกุญแจหนึ่งตามใจเรา และเราคำนวณไอ้ลูกกุญแจหรือบัญชี Bitcoin เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้ นี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรม Bitcoin อันนี้เพิ่งลงใหม่ยังไม่มีเงินเลย ซึ่งก็ดีแล้วสำหรับการทดลอง ธรรมดาถ้าเราจะรับเงินเราก็กด receive ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ใส่ว่าอะไรอยากได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ request ไปใช่ไหม
อืม มันก็จะมี address ขึ้น
มี address ขึ้น
มี QR ขึ้น
อะไรอย่างนั้นนะแต่อันนี้เราไม่ได้ทำที่ผมจะให้ดูว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไง เราเปิดเป็น command line เป็น debug window เป็น console อย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ เราก็ help ได้ว่าตอนนี้มีคำสั่งอะไรบ้าง
อือฮึ
คำสั่งที่เราจะสร้างบัญชีใหม่นะ คือเราก็พิมพ์ดื้อๆเลยนะใช่ไหมเรานั้นอันนี้คือการสร้างบัญชีใหม่นะ get new address เปรี้ยง แล้วก็นี่ก็คือบัญชีที่
เขาก็ให้มาเลยเป็นโค้ดเป็นโค้ดอย่างนี้นี่คือ
ให้มาเลย
address
นี่คือ address
อ่า
สามารถเอาอันนี้ส่งให้คนและให้คนส่งเงินมาให้เราก็ได้
เข้าไปใน address นี้
ใช่เข้ามาใน address นี้
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
address นี้มีอยู่แล้ว จริงๆ มันมีมาตลอดอะคือถึงเครื่องนี้ไม่ออนไลน์นะ
อืม อืม
ถึงเครื่องนี้ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะ address นี้ก็มีและเราสามารถคำนวณได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันคือแค่เอา อย่างที่บอกคำนวณ
อืม
address หนึ่งสร้างแม่กุญแจมั่วขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็คำนวณลูกกุญแจจากแม่กุญแจ
อืม
ซึ่งอันนั้นทำง่าย แต่เราจะคำนวณแม่กุญแจจากลูกกุญแจนั้นเป็นไปแทบไม่ได้
อืม
ในโลกบิตคอยน์นะครับ
อืมอืมถ้า address มันมี อยู่แล้วมันมีจำนวนจำกัดไหมแล้วมันมีวันที่คนจะสามารถใช้แล้ว address หมดแล้วได้ไหมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
คือกว่าจะถึงเวลานั้น จักรวาลดับไปก่อนอะ
เยอะมากใช่ไหมฮะเยอะมากอ่าฮะ
เยอะมาก แต่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นกับ โปรแกรมโคไม่ใช่โปรแกรมผู้กำกับเราซึ่งตอนนี้หายไปแล้วนะครับ เขาใช้ wallet อันหนึ่งชื่อ blockchain.info ซึ่งผมก็เคยใช้ ตอนนี้ blockchain.info มันโดนเขี่ยออกจากสารระบบแล้ว คือคนเขาไม่แนะนำแล้ว เพราะว่าการละครั้งหนึ่งเมื่อรู้สึกต้นปีที่แล้ว คนที่สร้าง wallet ใหม่
อืม
อันนี้เฉพาะกิจมากเลยนะ ช่วงสั้นๆ สร้าง wallet ใหม่บน Android เก่า นะ ทุกคนที่สร้างจะได้ address เดียวกันหมด ซ้อนกันชนกันแต่ชนกันเพราะอะไร
แต่อันนี้มันไม่ใช่ชนเพราะว่าสุ่มมาเจอมันชนเพราะว่า
เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่ใช้ในการสุ่มหรือ random number seed เนี่ยนะ
อืม
เขาดันใช้ คือเขาบอกว่าเขากลัวว่า random number ของ Android มันไม่เสถียรไม่แน่นอน Android เก่า เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้ random number จากเว็บไซต์ที่ชื่อ random.org random.org มีการเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นมันก็ส่ง error ให้
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆ นั้นทุกคนที่เปิดบัญชีใหม่บน Android เก่าคือก่อน 4.4 จะได้ address เดียวกันหมดชนกันหมด
คือมันได้ random number เดียวกันซึ่งทำให้ generate address เดียวกันนั่นเองอือฮึ
ใช่แล้ว และเสร็จแล้วเงินก็หายหมดเพราะว่าทุกคนก็สามารถคือแบบใครใส่เงินเข้าไปแล้วก็คนอื่นก็ทุกคนก็ดึงออกได้หมดแล้วก็กว่าเขาจะรู้ก็พักใหญ่
อืม
กลับมาที่หน้าจอนะครับ นี่คือ Bitcoin address ซึ่งสามารถรับเงินได้เลย private key คืออะไร dump p r i v k e y นะครับแล้วก็ตามด้วยไอ้ตัวนี้เดี๋ยว
อือฮึ
copy เนี่ย copy แล้วก็ paste ปุ๊บ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าผมทำอย่างนี้ปุ๊บนะ key นี้นะอย่าใช้นะ เพราะว่า ข้างล่างนี้นะที่ขึ้นต้นเนี่ย LP 4 3 DL อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือตัวกุญแจที่คู่กับ address นั้น การมี address ข้างบน คือ public key หรือใช้ IE อะไรอย่างนั้นนะ
อืม
สามารถเอาเงินเข้าได้ สามารถมองได้ตลอดว่าเงินเข้าออกอย่างไร ว่าตอนนี้ address นี้มีเงินเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่าระเบียนนี้มันเป็นระเบียนเปิดที่ทุกคนมีและมีในเครื่องทุกเครื่องจริงๆนะ
อืม อืม
แต่ว่าเราจะเอาเงินออกจากอันนี้ นะเราต้องมีไอ้ key อันล่าง L4P3D อะไรอันนี้นะ
อืมอืมคิวยาวๆเนี่ย
ยาวๆอันนี้ คือตัวกุญแจซึ่งใช้ในการที่จะโอนเงินออกโอนเงินเข้า นี่คือหัวใจของ Bitcoin เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ back up นะ จริงๆแล้วเราก็สามารถมี wallet address ต่างๆ แล้วเราก็สามารถกด dump private key แล้วก็ back up เป็นทีละบรรทัดทีละบรรทัดทีละบรรทัด แต่ว่าอันนั้นนี่ก็ค่อนข้างแบบ
อืม
มันจดผิดทีนึงก็คือจบเลย
อืมอืม
เงินหายไปเลยนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือบ่อยครั้งเราต้องมีการพิสูจน์ว่าเราคุมบัญชีบัญชีนี้จริง
อืม
คือเหมือนผมไปเดินอยู่ในห้างแล้วก็ผมกลางไปบอกว่าผมมีเงิน 100 บิตคอยน์ อีกคนนึงก็บอกพิสูจน์สิแล้วผมก็เอา wallet address ให้ดูว่านี่มีเงิน 100 บิตคอยน์แล้วก็บอกว่าคุณเอา
อืม
wallet ของใครก็ได้มา
อืม
แน่จริงคุณพิสูจน์สิโดยในโลกจริงอะนะโลกตอนนี้นะเขาจะพิสูจน์กันโดยบอกว่าก็คุณโอนจุด1
อืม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 
2 3 4 5 6บิตคอยน์ไปที่อันนี้สิแล้วก็ลองหรือโอนเข้าตัวเองก็ได้หรืออะไรกันหรือเอาตัวเลขที่แบบพิสูจน์ได้แล้วคนอื่นก็มองเห็นว่าอ๋อคนนี้มีจริง
อืมอืม โอ้ผมเมื่อกี้ที่คุยกันผมว่า use case คนที่จะโอนเงินให้เราเพราะเขาอยากที่จะชัวร์ว่าเขาโอนมาถูกคน
ใช่
ใช่ไหมฮะคือเหมือนเวลาเราโอนเงินผ่านธนาคารเงี้ยเราใส่เบอร์บัญชีเข้าไปมันจะขึ้นชื่อว่าบัญชีนี้ของใครอยู่ธนาคารสาขาไหนยังไงใช่ไหมฮะแต่พอเป็น BITCOIN เนี่ยอย่างที่บอกคือมันไม่มีธนาคารมันไม่มีคนคุมเพราะฉะนั้นเขาจะชัวร์ได้ไงว่าเขาโอนเข้า address เนี่ยมันจะมาที่เราไม่ใช่ว่าพิมพ์ผิดแล้วไปที่คนอื่น
แต่จริงๆแล้วระบบ Bitcoin เขามีวิธีทำคือเราเอากุญแจ Bitcoin เนี่ยนะ
อืม
มาเข้ารหัส ข้อความได้ โดยที่เอาข้อความนั้นนะแล้วก็เหมือนเราเซ็นชื่อโดยใช้กุญแจ private key ของเราเซ็นชื่อกำกับข้อความนั้น
อืม
หากเราเซ็นถูกต้อง ซึ่งคนทุกคนพิสูจน์ได้เพราะว่าทุกคนเอา address อะพิสูจน์ลายเซ็นได้แต่ไม่สามารถสร้างลายเซ็นใหม่ได้
อืม อืม
คือเรามี address ของเราใช่ไหมไอตัว address ที่สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่ แล้วเราก็ sign ไปว่า this is really my address you can trust that I didn't get a typo in โอเค และเสร็จแล้วเราก็ sign มัน อ๋อ sorry sign message ปุ๊บ และนี่คือตัว signature เราก็ส่งข้อความนี้ตรงนี้นะครับ
อืม
พร้อมกับ signature นี้ไป คนรับเขาก็ได้ส่วนนี้ไป เขาก็เอานี่ไปปุ๊บ แล้วเขาก็ไปที่แบบเครื่องเขานะซึ่งเครื่องคนอื่นก็ไปที่ verify เขาก็เอา Bitcoin address ก่อนคืออันนี้นะ สมมุติเขาได้อยู่แล้วใช่ไหมจากที่อื่นนะ เราก็ใส่ Bitcoin address ไปนะ message ใส่ไป แล้วมาที่นี่ปุ๊บ นะแล้ว verify เปรี้ยงแล้ว verify แบบนี้ถูกต้อง แต่ว่าสมมุติว่าผม
อืม
แก้ไขบางอย่างตรงกลาง 55 นะ verify ปุ๊บนะ ก็ verify fail
อือฮึ
แปลว่าคือ address นี้ข้อความนี้
และคีย์นี้
signature นี้ ถ้าเกิดตรงกันปุ๊บ แปลว่า 1 ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในข้อความ
อืม
และ 2 signature นี้เป็น signature ที่มาจากคีย์นี้จริงๆ คนที่ส่งข้อความนี้บวก signature นี้เป็นเจ้าของ address นั้นอย่างแท้จริง
อืมซึ่งไอ้ข้อความอาจจะสั้นๆก็ได้เราอาจจะบอกกันว่าใช้ข้อความนี้นะ
ใช่
โดยที่เราส่งตัว signature ไปให้เขามี address เราอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องโอนเงินมาใช่ไหมฮะเขาก็ทดสอบดูว่า
ใช่
address นี้เป็นของเราไหมด้วยการพิมพ์ข้อความตามที่เราบอกแล้วเอา signature เราแปะเข้าไปทดสอบดูว่าใช่ไม่ใช่
ใช่ นี่คือสิ่งที่เขาทำไว้ดั้งเดิม ตั้งแต่สร้างระบบ Bitcoin นะใช่ไหม
2-3 ปีอ่ะ อือฮึ
แต่เสียดายมากว่าเอาเข้าจริงแล้วไม่ค่อยมีคนใช้
มันยุ่งยากมันยุ่งยากประมาณนึงแต่จริงๆตรงนี้มันก็คือเหมือนกับที่เราบอกไงว่าพอเปิด
ผมว่าง่ายนะ
Bitcoin ปุ๊บเรามี address Bitcoin คือเราคือแบงก์ ก็นี่ก็คืองานที่แบงก์ต้องทำแต่พอดีเราเป็นลูกค้าแบงก์มานานเราจะชินกับความสะดวกสบายอย่างอื่น
ใช่ นี่คือการทำงานของ address Bitcoin
อืมอืม
เราก็คงอาทิตย์นี้คงแค่นี้ก่อนเนาะ
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเอาให้แบบโหมดแบบ hardcore แบบ tin foil hat ที่แบบหนาที่สุดเลย
อืม
คือกลัวที่สุดแบบ paranoid ประเภทแบบกลัวคนมาขโมยเงินเรามากๆเลยนะครับ
อืม
มี Bitcoin อยู่บน wallet บนมือถือแล้ว เฮ้ย ถ้ามือถือหายทำยังไงล่ะ และ backup ถ้า
อืม
backup หายทำยังไง หรือถ้า backup ไป backup มันจะเป็นจุดอ่อนที่เงินจะหายโดยเขามีคนจะตั้งใจขโมย backup มากกว่าจะมาขโมยมือถือเราหรือเปล่า
อืม
นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามานั่งคุยกันเรื่องนี้
ครับผม Bitcoin Security นะฮะทำยังไงให้เงินที่เรามีไม่หายแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทำงานของ Wallet ในเชิงด้านเทคนิคเลยนะครับผมสำหรับ metaphor ง่ายๆที่ผมจะชอบเอาไว้ทำความเข้าใจเองนะผมจะมองว่า wallet address เนี่ยมันเป็นเหมือนกับโฉนดที่ดินนั่นเองและตัว wallet เนี่ยก็เหมือนกับที่ดินซึ่งอย่างที่พี่ต้นบอก wallet มันมีอยู่แล้วนะฮะเรา generate address มาเพื่อไปจับจองที่ดินแต่ละที่และในที่สุดในที่ดินนั้นเราก็จะสร้างอาคารหรือวาง Bitcoin ลงไปเท่าไหร่อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราจะ ทำในแต่ละ transaction ของเราไม่รู้อธิบายแล้วงงขึ้นไหมนะฮะอันนี้ก็จะฝากไว้เป็นความรู้ให้ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันทำงานยังไงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็จะมีข่าวขึ้นมาเรียกว่าอะไรดี broker exchange นะฮะล่มไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอีกอันหนึ่งหลังจากที่ในช่วงปี2ปีที่แล้ว Mt. Gox มีปัญหาเราก็ต้องปิดตัวเองไปนะฮะตอนนี้เราก็จะเห็น Cryptsy เจอกับ ชะตากรรมใกล้ๆกันนะครับรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตรงนี้ให้ในตอนอาจจะไม่ใช่ตอนหน้านะฮะเพราะว่าตอนหน้าเราอัดไว้แล้วตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะมาคุยกันว่า Cryptsy ไปแล้วเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น Bitcoin Exchange เชื่อถือได้ขนาดไหนนะฮะแล้วมันมีผลอะไรต่อเราหรือต่อ Bitcoin ไหมเราจะเห็นว่าครั้งนี้ Cryptsy ปิดไปราคา Bitcoin ไม่ค่อยจะลงด้วยซ้ำอันนี้น่าสนใจมากๆเราจะมาคุยกันทีหลังสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ในตอนหน้า ตอนที่ 4 เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Bitcoin Security วิธีการป้องกันไม่ให้ Bitcoin เราถูกขโมย เราจะทำยังไงเราถึงจะป้องกันได้ว่าเอ้ยเรากลัวคอมเราโดนแฮกเรากลัวอินเทอร์เน็ตเรามีคนแอบเข้ามาขโมย password ขโมย private key ของเราไป เราจะทำยังไงให้ Bitcoin เราไม่มีทางถูกขโมยได้จากการแฮกก่อนจะจากกันนะครับ เราจะขอโปรโมทคอร์สนิดนึงนะฮะ อย่างคราวที่แล้วก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ด้วยความผิดพลาดของผมเองนะฮะที่ตัวลิงก์กระทู้มันยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เลยไม่รู้ว่ามีใครสนใจจะสมัครไหมเดี๋ยวผมจะรีบเอาลิงก์ขึ้นในวิดีโอตัวนี้ข้างล่างนั่นคือคอร์ส CDC Advanced MetaStock Programming นะครับผมเป็นคอร์สพิเศษที่เราจัดขึ้นสอนการเขียนโปรแกรม MetaStock ขั้นสูงนะฮะเราอยากเอา indicator หลาย ๆ ตัวมาผสมกันจะมีวิธีคิด workflow วิธีการทำงานยังไงนะครับ คนสอนจะเป็นครูพี่นพนะฮะเป็นครูในชมรมที่อยู่กันมานานกว่า 10 ปีนะครับผมก็อยากให้มาเรียนกันนะฮะอันนี้นาน ๆ ทีเราจะจัดตารางในการจัดน่าจะอยู่เป็นช่วงสัปดาห์ที่ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น 5 กับ 6 กุมภานะฮะถ้าผิดช่วยแก้ด้วยข้างล่างนะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ต่อกัน นะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุนช่วงนี้ตลาดน่ารักมากนะฮะขึ้น 20 จุดลง 20 จุดทุกวัน ถ้าใครเทรดเป็นระบบเราจะเห็นว่าพอร์ตเราตอนนี้นิ่งๆนะฮะไม่หวือหวาไม่แกว่งไปกับตลาด นั่นทำให้อารมณ์เรานิ่งได้และในที่สุดเราจะไม่เป็นแมงเม่านะครับขอให้ทุกคนเลิกเม่าเข้าชมรม Chaloke.com สวัสดีครับ